ลูกเคยอีกแล้วแม่แก้ว ฮักกันโดนๆได้บ่ สวัสดีนะครับผมอิลาน้ำเนาะครับผม สวัสดีน้องปิยฉัตรอยากสิบอกว่าอ้ายฮักเจ้าหลายอ้ายฮักเจ้าหลายอีหลีเดลามาจอบอ้ายค่ะญาติมีสาวมาแอลอ้ายค่ะ บ่สนใจหรอกครับผมมีก็คือมีมากก็คือเก่าละบ่เบิ่งไผแล้ว โฟกัสผู้เดียวละ อ้ายโฟกัสหนูผู้เดียวตัว ผมบ่ได้ปากหวาน ที่จริงนะปากปากเว้าบ่มันเป็นมันเป็นมันบ่บ่มันบ่อื่นมาเว้าเดะ หัวใจที่เป็นอันเว้าน่ะเพียงแค่เสียงมันออกปากซื่อๆอีหลี อย่าปล่อยมือถึงไหนไม่สำคัญบนทางฝันอันยาวไกล ขอแค่เธอเคียงข้างไปตลอดกาล ขอแค่เธอเคียงข้างไปตลอดกาล บ่ไปไสดอกค่ะสิย่างนำตลอดค่ะ เอาอีหลีอ้ายจับมือหนูเหรออ้ายสิ เอาเสือกเอากาวอิหยังฮัดไว้อ้ายสิบ่ให้หนูปล่อยมืออ้าย อ้ายบ่ปล่อยหนูไปไสดอกเบิ่งโลด ขี่หลังได้บ่ครับ ได้เบิดครับถ้าเป็นหนู อ้ายยอมเบิด ขี่คอก็ได้เด้ ถ้าไหวดอกว่า พุ่นน่ะคุณแม่โลเปิดฟังไลฟ์สดขอยอยู่ข้างนอกพุ่นน่ะคุณแม่คุณแม่เม่นดูโอ้คิดฮอดลูกไผ่เด้บางสิดู <laughs> ค่อยเว้าเล่นค่อยเว้าเล่น ค่อยฮู้อยู่ว่าเจ้าคิดฮอดนะแต่ใจเย็นๆน้องไลฟ์สดแม่ผม เมื่อนั้นผมเข้าไปวันนั้นคุณแม่เข้าไปก่อนผมอีกเด้แม่ผมนะเข้าไปก่อนผมอีก เพิ่นเป็นคนที่บ่ค่อยเม่นบ่ค่อยเม่นอิหยังดอกแต่เพิ่น ผมมาอยู่นี่เห็นน้องไลฟ์เพิ่นบ่เคยพลาดเลยเด้เพิ่นเบิ่งตลอด อย่าปล่อยมืออีหลานะต้องจับมืออีหลาตลอดไปครับผมครับผมครับ สำหรับน้องตรงไว้ไปทุกอย่างแม่นบ่ครับ แกงแม่แม่วิน่ารักค่ะเปลี่ยนคำอื่นได้แล้วสิมาเอิ้นแม่วิจั่งใดแม่ย่าตัวเนาะ <laughs> หยอกหยอกหยอกเรื่องจริงไว้ในแชทก่อนค่ะอีหยังอีหยัง เอาเอาแม่มาแกงก่อน
คักหลายกว่า
ฮะคุณแม่คุณแม่ คุณแม่
อะไรนะของเกิด
บ่บางท่าน บางท่านนี่ผู้บอกว่าอันอันปิยฉัตรว่าอัน แม่นะแม่วิน่ารักง้อพะนะขอลูกชายแม่ได้บ่ค่ะเพิ่นว่า
ให้ให้ให้
ฮะ เนาะ
ยกให้ยกให้
คุณแม่มาเลย เออเอาซ้ำนี้พอเออเขาต้องการแค่มาถามคำตอบซื้อเขาถามมาก็เลยเอาคำตอบให้เขานะ <laughs> เด็กยินบอกเอาให้เราจะถิ่มยาปะยกให้เราจะถิ่มยาปะเด้อแม่ว่านะ เราเออแม่ยกให้เราบอกเอาขึ้นเด้อเราอ่ะ ปาดไม่งามแต่กายกให้หนูหนูเอาเลยเด้อ